สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างวัดนะครับกำลังจะมาทดลองท่อ2ใบนะครับของ SC Project นะครับกับของ
M4
M4 นะครับนี่ดูนะครับว่าเสียงตัวไหนจะชื่นชอบในสไตล์ของเพื่อนนะครับ
ครับผม
อันดับแรกก็ SC ก่อนเลยอันนี้เป็นรถ
SC นะ
800 cc นะครับของ Yamaha FZ8 นะครับมาดูเลยนะครับ
เรามาฟังเสียงกันนะครับ เดินเบาจะประมาณนี้
อันนี้เดินเบานะครับประมาณนี้
นี่นะครับ
โอเค
เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียง M4 กัน
ถอด M4 มาลองนะครับ
อันนี้เป็นคอ 2 นิ้วนะฮะ
อะไรนะครับช่าง
คอ2 นิ้วครับ
คอ2นิ้วนะครับ
สามารถเปลี่ยนเป็นคอตลาดได้นะเป็นคอ2 นิ้ว
นี่ใส่ M4 เข้าไปครับ
โอ้ไป ปึ๊บ
เดินเบานะครับเสียงจะเป็นไงครับ
M4 ก็จะเงียบนิดนึงนะ
อาจจะเงียบๆหน่อยนะครับ
เบา นะ ครับเสียงก็จะเป็นอย่างนี้
ก็ประมาณนี้นะครับก็เผื่อเพื่อนๆจะตัดสินใจนะครับว่าจะ เอาเป็นตัวไหนดีนะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ลองท่อตัวไหน ก็คอมเมนต์มาไว้นะครับเดี๋ยว พี่วัดจะไปหามาให้ลองนะครับวันนี้ก็2ท่อตัวนี้ไปก่อนนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Wat Modern Bike ด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ